กูไม่มีเวลามานั่งดูใครด่ากูหรอกเสียเวลา มึงจะไปนั่งฟังคนด่ามึงทำไมวะ กูถามแค่เนี้ย เพื่อ ไม่ต้องไปฟังเขาด่ามึงเขาด่ากูมึงไม่ต้องไปฟังเสียเวลามึงฟังมันมันก็พูด มึงไม่ฟังมันมันจะพูดให้ใครฟังอ่ะ ก็มึงไปฟังมันเองอ่ะมันก็เลยพูดไม่หยุดไงมึงอยากให้มันหยุดพูดใช่ไหมมึงเลิกฟังมาสิมึงเลิกฟังมันได้เมื่อไหร่มันก็หยุดพูดไปนั้นอ่ะ เพราะมันไม่รู้จะพูดกับใครไงมันจะพูดกับใครทุกวันนี้ไม่มีใครฟังมันเลย คนเข้าไปดูมันทีสี่สิบห้าสิบคนมึงว่าใครฟังมันอ่ะ พวกมึงเนี่ยนะเข้าไปสารแหนฟังเขาอ่ะ มึงไปฟังมันเองก็คนที่ดูมันตาแดงๆอยู่กับพวกมึงเท่านั้นอ่ะ มึงเลิกดูมันสิมึงเลิกดูมันจะมีใครดูมันกูถามแค่เนี้ย คนเกลียดกูเขาก็มีเวลามานั่งดูไอ้พวกนี้มาเพ้อเจ้อไร้สาระไปฟังสิ่งที่มีประโยชน์ดีกว่า คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่องสาม คุ้มค่าทุกนาทีของมึงมาดูกูเนี่ยไม่ต้องไปดูพวกมันเรามานั่งด่ามึงต้องดูกูสอนธรรมะไม่ใช่ไปนั่งดูมันด่ากู แล้วก็เก็บข้อมูลจะเกลียดจะโกรธจะอาฆาตพยาบาทมากแล้วมันยังไงดีมาดูกูนี่กูกำลังสอนธรรมะ ไม่รู้ทำอะไรมึงก็ไม่ต้องไปเสียเวลาดูมันมึงไปดูย้อนหลังกูนู่น ไม่ใช่เอาเวลาว่างไปนั่งดูมันด่ากูอยู่ได้ แล้วก็นั่งเดือดดาล นั่งโกรธนั่งเกลียดนั่งอาฆาตพยาบาทมาร้ายมึงสร้างอกุศลในใจไปสร้างทำไมมึงไปทำสันดานเลียนแบบพวกมันทำไม เนี่ยสันดานกูสอนไม่ฟังเอาเวลาไปฟังอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์โน่น กูไม่ได้เจาะจงด่าใครนะกูพูดให้ฟังว่าไม่จำเป็นต้องไปฟัง และจริงๆอย่างปู่มหามุนีเนี่ยกูคุยเคลียร์กันแล้วกูไม่ติดใจเอาความอะไร เขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไรต่างคนต่างใช้ชีวิตไปสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้ตามปกติกูไม่ได้ทะเลาะอะไรกับปู่ปู่มาขอโทษกูจะจริงใจไม่จริงใจกูไม่สนใจเพราะกูไม่ได้โกรธปู่อยู่แล้ว แต่เมื่อปู่มากูก็ต้อนรับปู่ไม่มาก็จะมาตอนไหนกูก็ต้อนรับได้หมดเลยกูไม่เคยมีอะไรกับปู่เลย และกูไม่มีอะไรกับใครด้วยประเด็น กูไม่พูดถึงใครเท่านั้นแหละ กูเหนื่อยใครจะด่ากูด่าไปเลย ซื้อหนังสือด้วย ตะกร้าหน้าโปรไฟล์กูขี้เกียจปาตะกร้าเหนื่อย หนังสือ สามหกศูนย์ไป ซื้อ เงินรายได้หนังสือเข้ากองกลาง กองกูไม่มีมีแต่กองกลาง กูจะบอกให้จริงๆปู่เขาเป็นคนดี ไม่มีอะไรแต่บางทีโดนคนเสี่ยมโดนกระแสลากไปโดนกระแสพาไปแค่นั้นเอง มึงไม่ต้องไปว่าเขาหรอกเขาปกติ ไม่มีอะไรหรอกเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเหตุตามปัจจัยกูเห็นจิตใจเขาลึกๆอ่ะเขาก็จิตใจดีแต่แค่โดนเสี้ยมโดนยุแยงตะแคงรั่วโดนอะไรสารพัดจะโดนไปแต่การแสดงความเห็นของแต่ละคนมันมีสิทธิ์ในการแสดงความเห็นแค่นั้นเลยกูไม่มีอะไรกับปู่เลย happy ดีกูจะส่งน้ำพริกไปให้ปู่ด้วยซ้ำกูจะส่งน้ำพริกไปให้ปู่หน่อยเพื่อปู่จะแสบปากจะหยุดพูดบ้างนะแซวเล่นนะปู่นะไม่ใช่ออกตัวให้หยุดให้หยุดด่ากูหยุดด่าคนอื่นทั้งหมดนี่แหละเอาน้ำพริกไปกับกำกับปากไว้หน่อยจะได้เผ็ดๆไม่ใช่กูส่งน้ำพริกไปให้ยิ่งด่าแซ่บกว่าเดิมนะด่าให้น้อยลงหน่อยกูด่าคนเดียวพอแล้วคนอื่นไม่ต้องมาด่าเดี๋ยวส่งน้ำพริกไปให้ใครติดต่อปู่มหามุนีหน่อยแอดมินได้ยินอาจารย์ไหมติดต่อปู่มหามุนีหน่อยเดี๋ยวจะส่งหนังสือกับน้ำพริกไปให้ตั้งใจจะให้นานแล้วแต่ลืมมันไม่มีเวลาเวลามันยุ่งเดี๋ยวจะส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้หมดเลยติดต่อคุณเอิญวัดใหญ่ด้วยแล้วก็คุณอะไรวะดูสิเมื่อวานนี้ยังเข้าไปพูดในเรือนจำอยู่เลยอีกคนนึงอ่ะที่ดังๆเหมือนกันนะเอิญวัดใหญ่แล้วใครคนนึงนะหลังพระนครเออกูก็จำชื่อใครไม่ได้เลยลืมหมดเดี๋ยวส่งไปให้อาจารย์เราไม่กินเนื้อวัวมาสามสิบปีเพราะบนไว้แต่ตอนนี้คนใกล้ตัวบอกว่าอร่อยบางทีก็อยากชิมชิมไปเถอะไปบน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 อะไรไม่มีอะไรบนบนแล้วนั่นแหละเด็กเกิดใหม่ทำไมต้องโกนผมไฟคะไม่เข้าใจปู่ย่าตายายจะโกนให้น้องค่ะก็ไม่จำเป็นต้องโกนก็ได้ถ้าเขาให้ทำโกนก็โกนไปเพื่อความสบายใจอะไรใครก็ทำไปผมนั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่าร่างกายหายไปไม่รู้สึกเจ็บปวดบางครั้งเป็นญาณขั้นไหนครับมึงหลับจ้าไม่ใช่สมาธิขั้นไหนจ้าขั้นหลับหลับสนิทเสียด้วยมึงเลยไม่รู้สึกปวดขาปวดอะไรเลยเพราะมึงหลับเป็นลูกผู้หญิงอยากจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ต้องทำยังไงคะศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาสอนเขาให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคนั่นเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดไม่เกี่ยวกับหญิงกับชาย คุณแท็กเออตายหาแล้วลืมไปแท็กอีกคนนึง ไอหมีตีแอดมินอะไรติดต่อขอที่อยู่แท็กพลันยูมาด้วยกูลืมมาเลยว่า ตายหาแล้ว กูลืมมาได้ยังไงเนี่ยมันขอน้ำพริกกูก็รับปากน้ำพริกมาไว้ตัวกี่รอบกี่รอบแล้วเดี๋ยวกูจะได้ให้ร้านเขาส่งให้ กูลืมมันไปเลยเนี่ย อาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยนะ โอ้ยขอให้ทุกคนเลยนะแต่ในรายการคนตื่นคุยได้เจอทุกคนอยู่แล้ว เดี๋ยวแท็กมันงอแงใส่กูอีกเดี๋ยวมันไม่เชิญกูไปออกรายการ ซื้อหนังสือจ้าตะกร้าหน้าโปรไฟล์ เส้นผีผูกข้อมือกันจำเป็นต้องทำตอนเช้าไหมครับผู้ใหญ่บอกฤาษีดี ดีตอนเช้ามึงอย่ามาเพ้อเจ้อ วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง เหรอวันไหน เป็นไปได้ติดต่อให้หมดทุกคนเลยก็ได้นะ ด็อกเตอร์นัทด้วยเพราะเขาบล็อกไลน์กูก็ติดต่อเขาไม่ได้กูจะส่งน้ำพริกไปให้ กูส่งไปให้ด้วยความจริงใจไม่ได้ค่อนแขวอะไรเพราะกูแจกทุกคน น้ำพริกกูอร่อยอยากให้ได้กินทุกคนฝากติดต่อให้หน่อยขอ ขอที่อยู่ให้หน่อยเดี๋ยวกูจะส่งไปให้หนังสือด้วย อย่างน้อยกูก็ยังนึกถือเขาว่าเป็นพี่ อนาคตอาจารย์ทำ photobook ก็เนี่ย photobook เหมือน photobook ก็แหละอ๋อ photobook เดี๋ยวมีแน่นอนตอนสุดท้าย ก่อนกูไปบวชหรืออาจจะหลังบวชอยากให้ในหนังสือมันมีภาพตอนบวชด้วยปิดฉากสุดท้าย ก่อนกูตายจากโลกนี้เข้าสู่โลกหน้า เขาจะฟ้องอยู่ใครจะฟ้องกูฟ้องกูไม่ได้หรอกจะเอาเรื่องอะไรมาฟ้องกูฟ้องกูมาได้เหรอ ไปฟ้องไม่ได้หรอกกูไม่ได้ทำอะไรผิด หนังสืออาจารย์เป็นหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือสอนธรรมะหนังสือที่กูด่านี่แหละ ค่อยเป็นคนลาวค่อยเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เอาคำสอนอาจารย์มาใช้สุดจริงๆ การกินเนื้อสุนัขเป็นบาปหรือไม่ก็ไม่ได้บาปอ่ะมึงกินเนื้ออะไรก็ไม่ได้บาปที่มึงไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ยังเลยสงสัยว่าข้าเพื่อมึงกินได้เท่านั้นแหละ ถ้าพูดความจริงแล้วตำรวจจับผมผมได้บุญไหมครับ ก็มึงพูดความจริงเรื่องอะไรล่ะประเด็น น้ำพริกกูอร่อยทุกอัน ปลาย่างตาแดงแมงดารอก่อนอีกสองสามวันเดี๋ยวขายใหม่กูขายหนังสือก่อนตอนนี้ ซื้อหนังสือก่อนจากตะกร้าหน้าโปรไฟล์จ้า กูไม่ได้ปักตะกร้า กดเข้าไปหน้าโปรไฟล์เดี๋ยวก็เจอ ถือศีลแปดก่อนวันข้างได้ไหมครับ ได้แหม นั่งสมาธิภาวนาลมหายใจเข้าออกได้บุญไหมได้ สรุปแล้วอาจารย์ได้ออกข่าวญี่ปุ่นไหมครับมันเป็นแอปกูจะไปออกข่าวประเทศญี่ปุ่นเรื่องอะไร มึงก็ไม่คิดนะ เกิดวันอาทิตย์ดีไหมครับมึงเกิดวันไหนก็ดีเท่านั้นแหละมันแล้วแต่สันดานมึง เขาขึ้นไลฟ์ช่วงเย็นยังขอพัดลมอาจารย์มาเป่าหอยอยู่เลยขอเผื่อทนายด้วยได้เดี๋ยวกูส่งไปให้ กูมีพัดลมแบบสองใบพัดด้วยนะหมุนสามร้อยหกสิบองศาเป่าให้ฉ่ำไปเลยจ้ะเดี๋ยวกูส่งไปให้ส่งที่อยู่มาไปขอที่อยู่ให้กูหน่อยเดี๋ยวกูส่งให้จริงๆกูมีสองตัวคุณธรรมะส่งให้กูเดี๋ยวกูส่งต่อให้เลยถือว่าทำบุญเอาไปปล่อยหอยเป่าหอยกับเป่าหาม กูส่งให้จริงๆนะมึงขอที่อยู่มากูส่งให้ แบบสองใบพัด แหมกูอยากแกะตอนนี้เลยอ่ะอยากจะเอามาโชว์เหลือเกิน หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแล้วมึง เป่ามุมไหนก็โดนกูบอกเลยกระพือ โชว์เหรอแหมมึงก็สรรหาให้กูยกเนาะ อ่ะกูตอบทกูตอบสนองแต่พวกมึงรอสักครู่เดี๋ยวกูเอามาให้ดูกูไม่ได้ตอแหลกูพูดจริง ให้ พวกมึงไปขอที่อยู่เข้ามากูจะส่งไปกูส่งจริง เอามาให้ได้ทั้งสองคนนะ กูอยากให้เพื่อตอบแทนที่เขาอุตส่าห์คอยตำหนิติติงกูตามทำตลอดเวลากูอนุโมทนาสาธุด้วย ชอบมาก กูไม่ได้ให้มึง ไม่ต้องสารแหน่ส่งที่อยู่มา กูให้สองทนายที่เขาเป็นพี่อันสุดที่รักของกู เพราะเขาอยากได้พัดลมไปเป่าหอยก็เป่าหำเพราะกูบอกว่ามัวแต่ร้อนรุ่มเหลือเกินต้องเอาหอยก็เอาพัดลมไปเป่าหอยก็เป่าหำอยู่ ว่าไงกูให้จริงกูมีสองตัวกูให้ คนที่เขาชื่อสมาธิเขาให้กูมา เผื่อเขาจะไปทำประโยชน์ต่อ ทนายผู้หญิงหนึ่งผู้ชายผู้ชายหนึ่งขอมานะ ขอมากูให้จัดให้อย่างไวเป่าหอยกับเป่าหำพอดีเลยสองตัวหอยหนึ่งตัวหำหนึ่งตัว ขอต้องรับด้วยนะเพราะกูให้ต้องรับ คนจริงต้องรับของกูนะอืม อยากได้อาหารเปียกแมวค่ะแมวที่วัดหลายตัวค่ะอาจารย์ซื้อสิ อาหารแมวเปียกอะไรกัน บ้านกูยังไม่มีปัญญาซื้ออยู่ทุกวันนี้กูยังรับบริจาคอาหารแมวเปียกอยู่บ้านเลยว่ะเลี้ยงไอ้มีชัยมีโชคเนี่ย กูไปไหนมาไหนเขาซื้อมาให้กูตลอดเลยเลี้ยงแมว หนังสือตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยจ้า พระอัคนีผู้เป็นอมตะขอให้คำสรรเสริญของมนุษย์ทั้งมวล จงเป็นซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายต่อไปคืออะไรวะ ภรรยาทิ้งแต่ยังติดต่อมาขอโทษ เราว่าไม่ดีแล้วหนีไปมีชู้ควรทำนะ ควรนำ นะควรจะตัดยังอะไรวะ ภรรยาทิ้งแต่ยังติดต่อกลับมาขอโทษเราว่าไม่ดีแล้วหนีไปมีชู้เราควรจะตัดยังไงดีก็ตัดเลยตัดชึบเนี่ย ฮัลโหล อาจารย์ไม่ไปมาพุทธิตาจุลอะไรสัไม่ได้ไปจ้าไม่ว่างมันติดงานงานมันล็อกไว้ก่อนหน้านี้แล้วจ้าเลยไม่ได้ไป อ๋อดูตรงนี้ได้ คนตื่นคุยวันไหนยังไม่รู้เลยต้องวันว่าง จริงๆวันเนี้ยมันว่างแต่ว่ามันไม่ว่าง เพราะว่าพรุ่งนี้กูต้องตื่นตีสามกูมานั่งไลฟ์สดถึงสามทุ่มไม่ไหว นี่เดี๋ยวก็ไปแล้วสองทุ่มกูก็ไปเลยครึ่งชั่วโมง สองทุ่มไม่มีอยู่จริงพ่อแม่โทรมาขอเงินทุกวันอาทิตย์อาทิตย์ละ สองพัน ถึง ห้าพัน หนูส่งให้ไม่ไหวควรปฏิเสธยังไงดีคะ มึงก็ให้เขาเป็นเดือนตัดจบไปเลยไม่ต้องรอขอให้ไปเลยมึงให้ไหวเท่าไหร่สมมติมึงให้เดือนละห้าพันตัดจบที่ห้าพันไปเลยขอก็ไม่ให้ถ้าขอมึงจะเดือดร้อน เดี๋ยวมันจะชิบหายไปป่วงกันหมด เห็นโพสต์หนูได้ไหมคะหนูรักอาจารย์ค่ะอาจารย์ทำให้ตื่นเออสาธุ ทำไมน้ำพริกหมดน้ำพริกยังไม่หมดจ้ะแต่กูยังไม่ขายกูขายหนังสือก่อน กรณีมีลูกมีเมียแล้วไปบวชถือว่าละทิ้งภาระไหมครับก็ไม่ถ้ามึงตกลงกับเขาได้ก็ไม่ทิ้งภาระอะไรอ่ะแต่มึงอย่าหนีไปก็แล้วกัน เคลียร์ภาระตัวเองให้จบก่อน แบตเตอรี่จะหมดทำยังไงดีคะเอาชาร์จที่หอยจ้า จิ้มเข้าไปเดี๋ยวก็หาเดี๋ยวก็ชาร์จได้จ้า ว่าพลังมึงไม่น่าจะธรรมดานะพลังปัญญาอ่อนเนี่ยถ้าชาร์จโทรศัพท์มึงเข้าแหละ กินเนื้อสัตว์ต้องห้าม จะบวกได้ไหมเช่นเสือสุนัข จระเข้ช้าง แล้วทำไมถึงบวชไม่ได้ล่ะ หนังสืออาจารย์มีลายเซ็นทุกเล่มไหมไม่มีอะนะไม่ได้เซ็น แค่เป็นไฟล์เฉยๆ ผมดูอาจารย์ได้อะไรเยอะมากเดือนหน้าตัดสินใจบวชโอ้อนุโมทนานะ หนังสืออ่านจบแล้วพับถุงเก้แขกได้ไหมครับได้เลยจ้ามึงรวยมึงก็พับเลยจ้าสามร้อยหกสิบบาทซื้อเยอะๆเลยจ้าเหมากูหน่อยสักร้อยเล่มพันเล่มเอาไหมล่ะ กูจะส่งให้เดี๋ยวลดราคาพิเศษด้วยเอาเปล่า อ่านจบแล้วไปพับถุงกุ้ยแขกพับให้กูหน่อยส่งให้กูด้วยนะเวลาพับเสร็จแล้วกูอยากได้ สั่งเลยจ้าตอนนี้เดี๋ยวนี้ หนังสือซื้อหน้าโปรไฟล์จ้าหน้าโปรไฟล์กูเนี่ยกดเข้าไปเลยซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ กูไม่อยากปักตะกร้าปักตะกร้าแล้วคนมันตก ย่าหนูบอกว่าหัดใส่เครื่องรางของขลังนะของดีจากหลวงตาหนูตอบไปว่าพระสอนให้ใส่อะไรแบบนี้เหรอ อืม ผมกับแฟนอยู่ไกลกันถือว่าเป็นกรรมไหมครับก็เป็นอ่ะนะ สั่งแล้วหนังสือซื้อทุกอย่างขายเออสาธุขอบคุณมาก รู้ว่าบาปแล้วทำกับทำโดยไม่รู้ว่าบาปอันไหนบาปกว่ากันบาปทั้งคู่จะเพราะมีเจตนาในการทำทั้งคู่ อ้างไม่ได้ว่ารู้หรือไม่รู้เพราะมึงมีเจตนา ฮะ วันนี้ผมเห็นอาจารย์เบียร์ไปถ่ายหนังกับพี่แจ๊สวันนั้นเหรอ กูก็อ่านไปวันนี้ทั้งวันนั้น ผมอยากไปถ่ายรูปกับอาจารย์มากแต่ผมไม่กล้าเข้าไปครับกลัวแต่มึงไม่กล้ามึงก็ไม่ได้ถ่ายไง ถ้ามึงกล้าสักหน่อยมึงก็จะได้ถ่ายกับกูทีเนี้ย เวลาจะถ่ายรูปมาเดินมาขอได้เลยไปที่ไหนเจอกูอะขอได้ ไม่ได้ว่าอะไรเลยเจอตรงไหนขอถ่ายตอนนั้นกูก็ถ่ายแล้วไม่ใช่ยงโย่ยงหยกอยู่ยงโย่ยงหยกกูก็เดินหนีไปไหนตอนไหนแล้ว ถ่ายเลยตะหลังอ่ะ อืม โอ้ย หลังยุคพระศรีจะมีพระพุทธเจ้าอีกไหมมีไปเรื่อยๆนั่นแหละ ผมยังไม่สามารถเลิกพนันออนไลน์ได้เลยครับผมควรเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นมองเห็นโทษแล้วมันจะเลิกได้ อาจารย์คิดยังไงครับที่พระเนพี่พระเอาเนนมาบิณฑบาตอยู่ด้านหน้า ก็ไม่เป็นอะไรนี่ก็เขาเป็นเด็กหรือเปล่าล่ะ เด็กไปอยู่แถวหลังสุดก็อาจจะโดนอันตรายได้ไม่เข้าใจเดินหลบเดินหนีไปตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็มาไว้ข้างหน้าจะได้เห็นชัด ก็แค่นั้นเอง พรุ่งนี้นครศรีธรรมราชแถวไหน เออแอดมินเขายังไม่ได้แจ้งอาจารย์สรุปชื่อร้านกาแฟชื่อว่าอะไรวะ พิมพ์มาบอกอาจารย์หน่อยร้านกาแฟชื่ออะไร คนก็จะไปเจอกันที่น่าจะได้ไปเจอได้เพราะไปเจอมันในมหาวิทยาลัยคนมันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ไปเจอที่ร้านกาแฟ ใครว่างก็ไปเจออาจารย์ตรงนั้นได้ที่นครศรีธรรมราชเผื่อจะมานะ ไปนั่งสนทนากับอาจารย์ได้